บาซิล บาซิลลูก บาซิล บาซิลลูก
อ้าว นี่ยังไม่แต่งตัวอีกเหรอลูกหืม
เอ้า อะไรอะ
ฮะ เป็นอะไร
พ่อ แม่ พวกเราตายแล้ว พวกเราตายกันทั้งบ้านเลยพ่อแม่ พ่อหัวหลุด แม่ก็หัวหลุด พ่อก็หัวหลุด
อืม
พ่อ
ฮะไม่หลุดลูกไม่หลุดหรอก
พ่อ
เนี่ยเห็นไหมไม่หลุดลูกจะหลุดแล้วลูกเดี๋ยวจะหลุดแล้วในนี่หลุดเลยลูก
แม่ แม่ก็หัวหลุด
โอ๊ยลูก โอ๊ยลูกเบาๆแม่เจ็บลูก
มันจะหลุดตอนนี้แหละลูก
โอ๊ย
เราตายกันหมดแล้วแม่
ตายที่ไหนกันเล่า
แม่ดูดิผมเน่าหมดแล้ว
โอ๊ย บาซิล ลูกเพ้อเจ้ออีกแล้วนะ
อืม
นี่มันเป็นอีสุกอีใส
ใช่
ไม่ได้อะพ่อ
อืม มันยังไม่ตายลูก